หนิงปณิตาอัปเดตเรื่องหย่าเดินหน้าฟ้องมือที่สามลั่นหลักฐานชัดมาก หนิงปณิตาที่หอบเพื่อนซี้พาร์ทเนอร์ธุรกิจความสวยความงามเพื่อนสาวอย่างวุ้นเส้นวิริฒิพาพาตัวแทนครอบครัวเซวาสมดำไปฉลองเก้าเดือนสี่แสนขวดพาเที่ยวสวิตและฝรั่งเศสเจ้าตัวได้อัปเดตเรื่องราวต่างๆที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ว่าคือตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่มันจะเป็นข่าวอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ให้มันเป็นเวของใครจะเข้าใจแบบไหนแต่สำหรับเราเองเราทำทุกอย่างดีที่สุดแล้วและเราก็โอเคที่สุดการหย่ามันเป็นไปตามเวลาของมันคำตอบมันไม่สามารถพูดอะไรได้นอกจากเวลามันจะเป็นคำตอบของมันเองซึ่งมันมีบทสรุปที่เป็นทางออกชัดเจนอยู่แล้วของเราสองคนแต่วันนี้สิ่งที่ดีที่สุดคือทำหน้าที่พ่อกับแม่ของน้องณิรินให้ดีที่สุดส่วนเรื่องความสัมพันธ์สามีภรรยาเราว่าไม่ต้องไปคิดถึงตรงนั้นแล้วการที่เราจะทำหน้าที่แม่ให้ดีณวันนี้ก็จะต้องทำให้ตัวเราเองแข็งแรงด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นวันนี้ทุกคนก็เห็นภาพของเราในแง่การทำธุรกิจมากขึ้นวันนี้ทำหน้าที่พ่อและแม่ให้กับลูกสาวให้ดีที่สุดแค่นั้นในส่วนเรื่องของการฟ้องร้องยังยืนยันคำเดิมว่าให้กฎหมายเป็นตัวดำเนินการจัดการจะดีกว่าเรื่องแบบนี้เราไม่ยุ่งแล้วแต่ณวันนี้ศาลรับคำฟ้องแล้วให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายซึ่งศาลรับฟ้องแล้วที่เราได้ฟ้องในเรื่องของมือที่สามพยานหลักฐานที่มันชัดเจนอยู่แล้วเพราะเราไม่ใช่คนผิดบางคนเข้าใจผิดว่าเราฟ้องหย่าจริงๆมันไม่ใช่ฟ้องหย่าแต่เป็นการฟ้องบุคคลที่สามที่กระทำการให้เกิดปัญหา แล้วถ้าสมมุติว่าเราพูดประโยคนี้แปลว่าเราฟ้องบุคคลที่สองที่กระทำให้เกิดปัญหาก็จะมีคำพูดตามมาตามคอมเมนต์ต่างๆว่าแล้วทำไมถึงไม่จัดการคนที่อยู่ใกล้ตัวเราเองซึ่งอันนี้คือวิธีการจัดการคนที่อยู่ใกล้ตัวเราเองนั่นแหละ